หนุ่มเขมรครับออกมาดิ้นนะครับตอบโต้คนไทยน้อยอกน้อยใจที่คนไทยไม่ให้ค่าเขมรนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานเขมรนะคนไทยจะไม่มีคนที่ทำงานให้ส่วนแรงงานลาวแรงงานพม่าไม่ทำงานหนักไม่ทำงานก่อสร้างเหมือนคนเขมรเขาบอกว่าแรงงานลาวแรงงานพม่าเนี่ยทำงานไม่เก่งเหมือนคนเขมรคนไทยต้องง้อคนเขมรนะเดี๋ยวจะไม่มีคนที่ทำงานให้โหยทุกคนนะคนไทยอ่ะเขาไม่ให้ค่าเขมรนะกลับบ้านไปเลยครับนี่เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ไทยยี่สิบห้าปีเขารู้ว่าคนลาวคนพม่าเป็นยังไงคนลาวนี่ชอบแต่ทำงานโรงงานคนพม่าก็เหมือนกันไม่เหมือนคนเขมรนะครับคนเขมรนี่ขยันทำทุกอย่างงานก่อสร้างก็เอานะครับนี่โอ้โหเขาน้อยน้ำต่ำใจครับเนาะเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาเดือดร้อนนะครับเขาสงสารประชาชนเขาเขาเลยออกมาพูดใส่คนไทยเพื่อจะเรียกร้องความสนใจนะครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังว่าไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับที่เคยทำงานที่ไทยยี่สิบห้าปีเนี่ยเขาพูดว่ายังไงเกี่ยวกับแรงงานพม่าแรงงานลาวเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันครับ
<laughs> พูดไปอ้ายปางเนาะพม่าขยันมากกว่าคนกัมพูชาอีกในการทำงาน ช่วย มึงถามกูนี่ กูอยู่ประเทศไทยมายี่สิบห้าปี กูไม่รู้หรอว่าประเทศไหนทำงานเก่งกว่าใคร มีแต่คนประเทศกูเท่านั้นแหละที่คนทำงานเก่งอ่ะ กูจะบอกให้ ไม่ว่าจากงานก่อสร้างงานส่วนต่างๆ นอกจากนั้นอ่ะ ไม่ว่าจากเมียนมาหรือลาว ชอบงานชอบงานแต่โรงงานเท่านั้น ไม่ชอบทำในการตากแดด ไม่ชอบทำในการก่อสร้างหรือปูนหรืออะไรมึงไปดูเลย ส่วนมากอะมีแต่คนชอบโรงงานมากกว่า น้อยมากที่ทำก่อสร้าง กูจะบอกมึงให้นะใคร
ข้างตัวเอง
<laughs> พูดไปอ้ายปาง
เข้าข้างตัวเอง คนไทยเขาไม่เอาแล้วนะครับ เก่งแค่ไหนเขาก็ไม่ให้ค่าคนเขมรนะครับนะ คนเขมรน่ะชอบเนรคุณ ประเทศไทยเขาเลยไม่เอานะครับ ให้ที่ทำงานให้การให้งาน สุดท้ายนะครับ ก็มาด่าคนไทยว่าคนไทยนี่ไม่ดีสักอย่างนะครับนะทำงานที่ไทยนี่ได้ดิบได้ดี แต่พอก้าวเท้าเข้าไปแผ่นดินเขมรอ้าวนะ ผีเขมรเข้าสิงฉะนั้นบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอะไรก็ไม่ดี ค่าข้าวก็ต้องได้ซื้อ ค่าห้องก็ต้องได้เสียนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองนี่มาขอทาน มาของานทำนะ เขาให้ที่ซุกหัวนอนก็บุญหัวแล้ว เขาให้เข้ามาในประเทศของเขาก็ดีแล้ว แต่มาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ดี แถมยังไปพานเพื่อนบ้านว่าพม่ากับลาวทำงานไม่ดีนะครับ ผมเห็นทุกวันนี้ก็มีแต่แรงงานพม่านะ ที่ทำงานก่อสร้างนี่ แถมหัวไม่แข็งเหมือนคนเขมรด้วย พม่าน่ะสไตล์เดียวกับเขมร แต่นิสัยพม่าจะดีกว่าคนเขมร คนเขมรนี่จะนิสัยแข็งกระด้างนะ เท่าที่ผมเคยเจอมา เออ แล้วก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร อันนี้คือนิสัยของคนเขมรนะ เขาบอกว่าคนเขมรนี่ขยันนะครับ ไทยนี่ถ้าขาดแรงงานเขมรไปจะเดือดร้อนนะครับ นะ เขาพูดเยอะมากเลยครับ แหม คนเขาไม่เอาเนาะ นี่อยู่ประเทศไทยมา ยี่สิบห้า ปีนะ ตอนอยู่ไทยนี่หน้าตานี่ใสสะอาดนะ พอกลับเขมรไปเงินจะซื้อ อ่า ของโกนโหนดก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ปล่อยโหนดปล่อยเขาเต็มหน้าเต็มตาเลย ไอ้เฮงสุดหล่อเอ้ยเนาะ นี่แหละครับทุกคน กินบนเลินขี้บนหลังคา คิดเอา เคยทำงานอยู่ประเทศไทย ยี่สิบห้า ปี ความสำนึกในบุญคุณ ความดีของชาวไทยของคนไทยเนี่ย มันไม่เคยแทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือดหรือในในความคิดของเขาบ้างเลยหรอ อยู่ตั้ง ยี่สิบห้า ปีนะครับ คนเรานี่มันต้องรู้อะไรหลายๆอย่าง และมันต้องซึมซับความดีนะครับ สิ่งดีๆเข้าไปบ้างแล้ว แต่ทุกวันนี้นะครับ ออกมาอัดคลิปนะครับ ด่าคนไทยทุกวี่ทุกวัน เนี่ย อยู่มา ยี่สิบห้า ปีนะทุกคน คิดเอานะครับ เนี่ย นั่งกินนอนกิน ทำการทำงานอยู่ประเทศไทย ยี่สิบห้า ปี แต่เนรคุณ กินบนเรือนขี้บนหลังคา คนแบบนี้มันไม่มีทางเจริญนะครับนะกลับไปนะครับ ดีแล้วนะครับ อยู่แผ่นดินไทยมันหนักแผ่นดินนะครับ อยู่ไปทำไมคนไม่ดีแบบนี้นะ ปล่อยให้ประเทศอื่น ปล่อยให้คนอื่นเขาเข้ามาทดแทนเนี่ยคนเขมรตอนนี้นะครับ คุณจะออกมาเรียกร้องแหกปากโวยวายยังไง เขาก็ไม่ให้ค่านะครับนะคนไทยเขาไม่ให้ค่า คนไทยเขาไม่สนแล้วนะครับ คุณจะมโนโอ้อวดว่าคุณเก่ง คุณมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนอื่นเขาก็มีความสามารถเหมือนกันนะครับ ลาวเวียดนามนะครับ พม่านี่เก่งเลยนะ ทำงานก่อสร้างนะครับ ทำเก่งกว่าเขมรนะครับนะเขมรไม่ต้องไปด้อยค่าใครนะครับ เอาเวลาไปพัฒนาสมอง พัฒนา ประเทศตัวเองนะครับ ประเทศตัวเองเนี่ยขอทานนะ ตั้งแต่ผู้นำอ่ะ ยันประชาชนเนี่ย ชนชั้นทาสแรงงานนะครับ แต่มาบอกว่า แผ่นดินไทยนี่เคยเป็นแผ่นดินตัวเองนะครับ ภาษาไทยเคยเป็นภาษาตัวเองนะ ที่แท้ตัวเองเคยเป็นทาสแห่งสยาม เออ แต่มาบอกว่า ของที่ไทยทำ สินค้าที่ไทยทำหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมนี่ เป็นของเขมร ประเทศตัวเองเพิ่งปลดปล่อยมาแค่ ยี่สิบสามสิบ ปีเองนะ เซลล์สมองก็เท่านี้นะ ท่านฮุนเซนน่ะ ทุกวันนี้ทำอะไรได้บ้าง นอกจากขอกินจากประเทศเพื่อนบ้านนะ ไปขอทานประเทศนู้น ไปขอทานประเทศนี้ นะ ขอกู้ ขอยืม สุดท้ายไม่มีตังค์ไปให้เขา เออ กู้มากินมาใช้ หลอกลวงนะครับ ล้างสมองประชาชนตัวเอง จนประชาชนตัวเองนี่ไม่มีการศึกษา ไม่มีการพัฒนา สุดท้ายก็ย่ำอยู่ที่เดิม อ่ะ พอย่ำอยู่ที่เดิมทำไงทีนี้ ไม่มีสมอง ไม่มีเซลล์ในการสร้างสาพัฒนา สุดท้ายก็ มาปั่นป่วนประเทศไทย เนี่ย อะไรก็ว่าเป็นของตัวเอง อ่ะ คราวนี้เริ่ม นะ เนี่ย เขาเรียกว่าคนเราไม่มีการพัฒนา แต่อยากได้ของ คนอื่น เนี่ย ประเทศไทยนะครับ เขาให้คุณเข้ามาซุกโขนอน เข้ามาทำงานนี่ เราก็บุญเยอะแค่ไหนแล้ว เขาไม่ให้เข้ามาก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นประเทศของเขา เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เรานี่เข้ามาทำการทำงานนะ มันก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ คนมันเนรคุณนะครับ ทำอะไรมันก็ค้าขายไม่ขึ้น ประเทศชาติก็มีแต่ความล่มจม ทุกวันนี้จะล้มละลายแล้วจ้า เหม็นนะ สุดท้ายก็ถ้าไม่มี อ่า ที่โกนโหนดก็ไปขอกับเสด็จพ่อฮุนเซนของไอ้บอยนะ ไอ้เฮง โธ่ ตอนอยู่ไทยหน้าใสปิ๊งเลย พอกลับบ้านนี่เป็นมนุษย์ต่างดาวซะงั้น